ที่สำคัญก็คือรู้จักพูดว่าไม่หรือ no อันนี้สำคัญมากในสังคมไทยเรา สังคมไทยเราโดนสอนมาให้ให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหมครับ แต่ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยความเป็นจริงแล้วในมุมของระบบ I D I D ของเราในมุมของของผมเนี่ยคือ คุณควรจะช่วยคนตอนที่คุณแข็งแรงแล้ว ความหมายคือ ถ้าคุณยังอ่อนแอยังไม่สามารถยืนหยัดด้วยขาตัวเองได้ แต่คุณกลับไปช่วยคนอื่นนะ แทนที่คุณจะช่วยเหลือเขาได้เพอเผลอมันล้มทั้งคู่ คุณกลับกลายเป็นล้มด้วยเขาก็ล้ม มันเลยไม่มีอะไรดีขึ้น แต่เมื่อไหร่คุณสร้างตัวเองให้แข็งแรง แข็งแรงแล้วไม่ว่าจะโดนเหมือนต้นไม้ต้นใหญ่ ไม่ว่าจะโดนลมพัดหรือฝนหรือน้ำท่วมอะไร มันก็ยังยืนหยัดของมันได้ เมื่อไหร่คุณอยู่จุดนั้นนะครับ คุณจะช่วยได้อีกเป็นร้อยเป็นพันคนเลย แล้วคุณคิดดูนะ ถ้าคุณช่วยตอนนี้ที่คุณไม่แข็งแรงเนี่ย คุณอาจจะช่วยได้แค่คนสองคน แต่เมื่อไหร่คุณแข็งแรงเหมือนต้นไม้ที่มันโตแข็งแล้วเนี่ย คุณช่วยเหลือได้อีกพันได้อีกหมื่นคนเนี่ย อันไหนดีกว่ากัน อันเนี้ยอยากให้ถามตัวเองนะครับว่าเวลาช่วยใคร หรือ ใครขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ย คุณต้องลองชั่งน้ำหนักดูว่ามันจำเป็นจริงไหม แล้วก่อนหน้าที่เขาจะมาให้เราช่วยเนี่ย เขาทำอะไรมาก่อนนี้ แล้วทำไมมันจะต้องมาเป็นเราที่ต้องช่วย อันเนี้ยต้อง challenge ด้วยนะครับ challenge ทั้งทั้งตัวเราเอง ทั้งคนที่เราจะไปช่วยด้วย อันนี้ก็คือเป็น overall ของการบริหารเวลา เพราะว่าข้อแปดเนี่ยสำคัญที่ว่าการที่เราไม่ปฏิเสธใครอะครับ มันดึงเวลาของเราอะไปทำในสิ่งสิ่งนั้นที่เขา ขอร้องให้เราช่วยเหลือ แล้วเวลาที่เราจะให้กับตัวเองหรือให้กับงานของเราเนี่ย มันก็จะไม่มีไม่มีเหลือ